สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้LOOKNAMมีกิจกรรมดีๆ มาแจก ของมีอยู่ 2 อย่างนะคะ อย่างแรกคือ Extra Body Firming Spray ร้อนสลายไขมันนะคะ แค่ฉีดสเปรย์แล้วก็ทาบริเวณที่ต้องการสลายไขมันตรงไหนก็ได้ยกเว้นแบบคอถึงใบหน้า แล้วก็ส่วนข้อพงข้อพับนะคะ ใครที่อยากจะมีแขนขาเล็กเรียวไม่มีพุงนะคะ นี่โชว์เลยเจ้าของแบรนด์เองนี่เห็นไหม คืออยากจะใส่สั้นแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องแบบห่วงในเรื่องของสัดส่วนได้เลยอะไรอย่างนี้ ไม่ต้องไปฉีด Vaser ดูดไขมันให้เจ็บตัวไม่ต้องไป carboxy ต้องเสียเป็นคอร์สอะไรอย่างเงี้ยแค่ขวดเดียวนะคะ รับรองว่าเห็นผลแน่นอนนะคะ ก็ไปดูรีวิวได้ใน IG Fairy Fanatic นะคะ เรามีแต่ IG เรามีแต่รีวิวจริงๆ ไม่มี make นะคะ ไม่เหมือนแบบบางแบรนด์ที่แบบจ้าง follower จ้างลงจ้างไลค์ไม่นะคะ ของเรา real จริงๆ รับประกันคุณภาพนะจ๊ะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ นี่เลยค่ะกับ Mask Reskin Mask นะคะ Mask จาก Argan Stem Cell เลยนะคะ นี่ก็คือเป็น Mask บำรุงผิวหน้าสูตรเข้มข้นนะคะ ฟื้นฟูผิวหน้าให้ผิวหน้าของเราเนี่ยนุ่มชุ่มชื่นเหมือนตูดเด็กไปเลย นี่แต่งหน้าหน้าก็ติดดีนะคะ หน้านุ่งหน้าเนียนไปเลย น้ำเคยแพ้ครีม น้ำเคยแพ้ครีมของแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะคะ ก็หน้าพังไปเลยทีเดียวก็เป็นสีชมพูอะเนาะก็ดังๆอยู่เหมือนกัน ก็ใครก็โดนมาแล้วก็น่าจะรู้ว่ามันเจ็บปวดแค่ไหน เป็นสิวขึ้นเต็มเลยนะคะ ก็ได้ของดีนะคะ อันนั้นคือแบบเป็นคนรู้จักกันส่งมาให้ด้วยไง เราก็ต้องแบบ โอ๊ยช่างมันเถอะปล่อยมัน เรามาใช้ของที่มีคุณภาพกันเลยดีกว่า แน่นอนว่าทุกอย่างที่เราทำทุกผลิตภัณฑ์ทุกตัวเนี่ยมีคุณภาพ confirm แน่นอนอะวันนี้จะมาแจกค่ะ อย่างละกี่รางวัลดีนะคะ 6 รางวัลไป 12 รางวัลนะคะ อย่างละ 6 กล่องReskin Mask 6 สเปรย์ 6 นะคะ แค่ง่ายๆ แค่กดไลค์ repost แชร์คลิปนี้นะคะ และที่สำคัญเนี่ย ทุกคนนะคะจะมีสิทธิ์ใช่ไหมคะ ก็คือใครแชร์หรือใครไลค์อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะให้ทีมงานอะไปดูชื่อนะคะ ชื่อของ Socialcam ก็พอได้มาเราจะทำการติดต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเราติดต่อไปแล้วภายใน 2 วันไม่ตอบกลับมาหรืออะไรก็ถือเราก็จะถือว่าคุณสละสิทธิ์นะจ๊ะ ก็ และที่สำคัญอ๋อทำไมถึงมาจัดกิจกรรม เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของLOOKNAMเองจะอายุ 22 ปีแล้วพูดจริง ๆ นะเพิ่งจะ 22 คือแบบทำงานมาเยอะมาก เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะมาพูดถึงเรื่อง การใช้ชีวิตยังไงให้มาถึงขนาดแบบจุดนี้ได้โดยที่เราไม่มีต้นทุนมากเหมือนคนอื่นพูดง่ายๆว่าไม่ได้รวยเหมือนคนอื่นอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้เราสามารถมีทุกอย่างได้อย่างที่เรามีและหนึ่งสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือที่ทำให้น้ำมีถึงวันนี้นั่นก็คือการค้าขายถูกไหมล่ะคะ ใครที่สนใจมาเป็นตัวแทนจำหน่ายกับน้ำนะคะ ทุกการสั่งซื้อในตอนนี้คือทุกยอดลด 5% นะคะ 5% ลดไปเลยใครที่อยากจะเอาไปขายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยรับรองว่าขายยังไงก็ต้องมีกำไรแน่นอนเพราะว่าน้ำเนี่ยเริ่มมาจากการขายของถ้าใครดูSocialcam น้ำจะรู้ว่าน้ำขายของมาตลอดเวลานะคะสิ่งที่มันจะทำให้เรา มีกำไรมีรายได้หนึ่งคือความอดทน ความอดทนความพยายาม ความที่ไม่คิดว่าเฮ้ยเงินได้กำไรมาน้อยมันค่อยๆเก็บสะสมจากบาทเป็น10จาก10เป็นร้อยจากร้อยเป็นพันจากพันเป็นหมื่นแม่จะสอนแบบนี้นะคะ ค่อยๆเก็บอ่ะอันนี้เดี๋ยวไว้เราพูดกันคลิปหลังนะคะ ก็อันนี้นะคะก็ ที่สำคัญเนี่ยลด 10%อันนี้คือลด 10%จากโปรโมชั่น Extra Body ลด 10%นะคะ ก็คือจาก 1,050 บาท เหลือเพียง 940 บาทนะคะ มีจำนวนจำกัดแค่ 100 ชุดเท่านั้นนะคะ โปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มีนาคมคือวันเกิดน้ำนั่นเอง เย้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะมาสจากต้นอาร์แกนสเต็มเซลล์เนี่ย 1,500 บาทเหลือ คือจริงๆอ่ะอยากจะลด 10%เท่ากันแต่เรารู้ปะ เอา hard sell ไปเลยเหลือ 940 ราคาเท่ากัน เพราะเวลาสั่งจะได้สั่งง่ายๆไง เออดีปะล่ะ ใครที่อยากได้นะคะ ก็เข้าไปดูได้ใน IG หรือว่าสั่งได้ใน LINE ที่ Fairy Fanatic นะคะ มาดูวิธีการใช้กันดีกว่าค่ะ ใน 1 ขวดจะเป็นแบบนี้นะคะทำไมน้ำถึงใช้ทุกวันทั้งๆที่ตัวเองยังผอม 1 คือน้ำเป็นคนที่ผอมกินแล้วก็ไม่อ้วน แต่เลือกทานผิดไง เราเลือกทานแต่ไขมันของกรอบของทอดของเฟรนช์ฟรายไง มันจะทำให้เกิดเป็นไขมันสะสมไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวน้ำหลอกใช้ไปด้วยดีกว่า ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ช่วยได้ถึง 4 อย่างค่ะ เดี๋ยวนะแค่ฉีดอย่างนี้นะคะ คือแต่ละคนน่ะ ค่อยๆฉีดก่อนนะ เพราะว่าเลเวลความร้อนน่ะ ของแต่ละคนที่รู้สึกกับมันจะแตกต่างกัน เพราะว่าไขมันใครมากใครน้อยอ่ะ มันเหมือนแบบยิ่งไขมันมากยิ่งรู้สึกแสบร้อนมาก แสบร้อนแบบทนได้นะคะ อุ้ยเข้าจมูก แล้วก็เอามือนะคะ ทาไปบริเวณที่ ต้องการจะลดไขมัน อันนี้นะไม่มีไขมันแต่ก่อนหน้านี้นะมีในเรื่องของเซลลูไลท์เป็นเส้นๆแต่ว่ายังไม่เยอะมาก เป็นไขมันเอ้ยเป็นเซลลูไลท์นะคะ แบบไม่เยอะมากนะคะ พอใช้ไปใช้ไปเนี่ยมันก็จางลงและที่สำคัญเนี่ยผิวเปลือกส้มก็ลดลงด้วยเพราะว่าขวดนี้นะคะ ได้1ขวดได้ผลลัพธ์ถึง4ประการก็คือลดสัดส่วน เขาเรียกว่าอะไรอะสลายไขมันลดสัดส่วนแบบว่าส่วนที่เราแบบไม่ต้องการอะไรอย่างเงี้ยใครอยากมีแขนใหญ่ขาใหญ่พุงใหญ่ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้โอเคปะก็แค่ทานะคะ ทิ้งไว้นะคะ มันจะค่อยๆเริ่มร้อนเริ่มคันคันหมายถึงว่าคันแบบคันยิบๆเคยวิ่งออกกำลังกาย2ชั่วโมงปะมันถึงจะไขมันแตกตัวเอออย่างนั้นแหละ แต่ว่าอันนี้คือแบบบางคนฉีดไป5นาทีแบบรู้สึกแล้วแล้วแบบเฮ้ยแล้วก็สิ่งที่ดีใจที่สุดคือการที่ลูกค้ามารีวิวให้เราแบบโดยที่เต็มใจว่าแบบพี่หนูดีใจมากทุกวันนี้หนูคือแบบ เพื่อนมีแต่คนทักหรือว่าบางคนเนี่ยน้องน้ำพี่มีปัญหาต้นแขนต้นขาใหญ่มากเลยอยากนอนร้องไห้ใส่เสื้อผ้าไม่สวยเลย แต่พอได้ผลิตภัณฑ์ของน้องน้ำไปลองแบบแค่ขวดเดียวอ่ะเฮ้ยพี่แบบเห็นผลจริงๆ อันนี้คือไม่ได้เวอร์นะคะ ไปดูได้รีวิวเรามีจริงจริง ๆ แน่นอนไม่มีการโกหกใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลองไปดูได้นะคะใน IG ละกัน ก็ใครที่อยากได้นะคะก็ มาสั่งซื้อได้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย น้ำเคยเป็นผู้บริโภค ทุกวันนี้ก็ยังเป็นผู้บริโภค ฉะนั้นน้ำจึงตั้งใจทำสิ่งที่ดีๆออกมาอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า มันจะแพ้หรือเปล่า เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเรายังไม่เคยมีใครแพ้นะคะ แล้วก็มาร์ค Argan Stem Cell เนี่ยแค่มาร์คนะคะ อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะคะ โบกโบกไว้เลยก็ได้ แค่นี้ตื่นเช้ามาหน้านุ่มเด้งเหมือนตูดเด็กเลย confirm แน่นอนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกิจกรรมดีๆนะคะ มาร่วมสนุกกันและสุดท้ายคือ ใครที่อยากมี 2 สิทธิ์ คือคนที่กดไลค์หรือ repost เนี่ยก็จะมี 1 สิทธิ์แล้วถูกไหมคะ ใครที่อยากจะมี 2 สิทธิ์คือมาคอมเมนต์ว่า ทำไมคุณถึงอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์ 2 ตัวนี้ เลือกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ทำไมคุณถึงอยากใช้ Extra Body Firming ทำไมคุณถึงอยากใช้ Reskin Mask ก็ได้ คุณจะได้รับ 2 สิทธิ์เท่ากับคุณจะได้จับฉลากเฮ้ยเผื่อบางทีอาจจะได้แบบ 2 อันเลยก็ได้นะ นะคะ มาคอมเมนต์มาไลค์มา repost กันละกันเนาะนะ ฝากไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะต้องไปเดินไปซื้อของอะไรอย่างนี้อีกเนาะก็ถ้าเราอยากจะไปไหนให้คนมองให้คนเหลียวให้คนแบบ เขาเรียกว่าอะไรการมีหุ่นที่ดีอ่ะมันมีลาภมันประเสริฐด้วยนะนึกออกไหมใส่เสื้อผ้าอะไรก็สวยคนก็มองทุกวันนี้คือน้ำจะชอบลงรูปทานอาหารตอนดึกๆแบบกินตลอดเวลาจริงๆคือกินจริงๆอะค่ะแต่คนจะมีคนถามว่าทำไมถึงไม่อ้วนเลยวะอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็เป็นความโชคดีของเราด้วยแล้วก็การที่เราดูแลตัวเองด้วยแล้วกันอันนี้คือเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเองไม่อยากลดอาหารอดอาหารไม่ได้ของอันนั้นก็อร่อยอันนี้ก็อร่อยไม่ต้องกลัวแค่มีสเปรย์ร้อนสลายไขมันของเราแล้วเราว่าคุณจะมีหุ่นที่ firm ได้แน่นอน confirm ค่ะตบมือ และที่สำคัญก็คือเดี๋ยวคลิปนี้ไปเลยละกันนะคะใครผมถามเรื่องผมนะมาเยอะมากสีผมน้ำทำที่ร้านน้าของน้ำนะคะอยู่ที่มองซีชื่อร้านมองซีอยู่ที่ CDC ชั้น2นะจ๊ะชื่อเจ้าของร้านคือน้าน้องกับลุงไม้น่ารักมากทำสีผมน้ำสวยมากนะคะลองไปทำได้ส่วนผมที่เห็นไปทุกวันคือทำเองนะจ๊ะนี่เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ เป็นไดเป็นอย่างนี้ แล้วจับผมขึ้นมาเป็นช่อเล็กๆแล้วค่อยทาม้วนคือแบบ อย่างนี้ ทำอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมไม่ยากเลย นี่ ทำให้ทั่วทั้งศีรษะนะคะซึ่งผมสั้นและผมยาวก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันมันก็คือเซตอันนี้ค่ะไดร์เก้าหัวนะคะที่ลูกน้ำมีขายอยู่แบบนี้เป็นเซตแบบนี้นะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ ก็ใครอยากได้นะคะโปรโมชั่นจาก 1,270 บาทเหลือ 1,150 บาทโอเคไหมใครอยากได้นะคะก็ลองมาซื้อได้นะคะรับประกัน1 เดือนแล้วก็ไลน์มาไม่ต้องเร่งหรือแบบ ร้านอื่นเขาจะไลน์ปุ๊บตอบปั๊บแต่น้ำคือตอนนี้1,000 กว่าแชททุกวันนะคะฉะนั้นก็ใครอยากได้อดใจรอนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยว่า อุปกรณ์อะไรที่มันมีปัญหาหรือชำรุดสามารถส่งมาเปลี่ยนได้ที่น้ำใช่ไหมคะอันนี้คือมันน้ำไม่ได้มีเป็นบริษัทที่ทำเองน้ำซื้อของเขามาและ อะไรที่เปลี่ยนคือเท่ากับน้ำจะเสียไปเลย1กล่องเข้าใจไหมคะแต่น้ำยอมเพราะว่าน้ำเข้าใจแหละเนาะแล้วก็ค้าขายแล้วก็อยากจะบริการให้ดีที่สุดนะคะก็อยากให้ลูกค้ารอนิดนึงเพราะบางทีของเปลี่ยนนะมันอาจจะรอหน่อยเพราะน้ำต้องรอสั่งออเดอร์ของมาใหม่นะคะของมีจำนวนจำกัดนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายอย่าลืมนะคะใครอยากมีผิวหน้าดีหุ่นดีต้องใช้ Extra Body Firming แล้วก็ Reskin Mask ภายใต้ชื่อแบรนด์ Fairy Fanatic ของ LOOKNAM เอง confirm เข้าไปดูเดี๋ยวนี้เข้าไปดูเลยบ๊ายบาย